ใส่บ่ได้ เอฟ มาเบิ่งก็ได้แมนหาลางคนก็อยากได้เป็นที่ระลึก ก่อนหน้านี้ก็เคยก็เคยขายแล้วค่ะ แต่ว่าตอบไม่ทันก็เลยไม่ไม่ได้ไม่ได้ตอบเลยก็ยกเลิกไปเลยนะคะ พี่บูดสวัสดีค่ะ แม่ค่ะซีเอฟบ่ได้ <laughs> เอาไปหยัง <laughs> พร้อมมากข่อยก็เป็นเขินๆนี่
มานั่งกดดัน
มือนี้นั่ง
มานั่งกดดันติ
มือนี้นั่งแบบหลายหลายๆเด้พี่น้อง
เอาบ่ได้กดดันผู้ใดดอก
ขายขาย
ทำช่วยกันทำมาหากินมาดูอยู่นี่แหละ
โอ้แม่มานั่งให้กำลังใจ
เออ
ใช่ค่ะ แล้วก็มีอ่าคน
แม่ซื่อๆแม่มีแม่ยาพร้อมกันเลย
อยู่ในรูปด้วยนะคะมายืนยิ้มอยู่นะคะอยู่ <laughs> จังว่าเพิ่นกับมากดดันข่อยอีก
ขายหรือยังนี่เดี๋ยวตัว
เออ
<laughs> อีกเนี่ยขายหรือยังนี่
แชร์แล้วขอบคุณค่ะป้าสองพันแปดเลยได้ขายของคือ
สองพันเก้าแล้ว
ผู้ใดเอฟคือสิเอฟบ่ทันนี่ล่ะ
จะสามพันแล้ว
อีหลี
สามพันแล้ว
กติกาการ F ของเราก็คือให้ทุกคนแคปหน้าจอนะคะ เราก็จะมีรหัสให้แคปหน้าจอพร้อมกับราคาที่รวมค่าส่งแล้ว ราคาที่รวมค่าส่งแล้ว แล้วก็ให้ทุกคนอ่าทัก inbox มาได้เลยนะคะ แอนจะเป็นคนตอบเองนะคะ เพราะว่าจะได้นั่งไล่เช็คให้ด้วยว่าตัวไหนเป็นตัวไหนสลิปถูกต้องไหมนะคะ จะได้ให้น้องๆแพ็คช่วยกันได้ถูกต้อง ใส่ เอ็กซ์ แอล มีบอว่าน่าจะหอดค่ะ เอ็กซ์ แอล เอ็กซ์ แอล เอาไปหลายตัวแล้วอยู่นี่
ออยก็มาทีมแก็บล่ะ
เอ็กซ์ แอลเอาไปหลายตัวแล้ว F ไม่ทันไม่เป็นไร
เฮ็ดจั่งสิเล่น
คนคือหลายแท้สิมาบนนี้แหละมันจังมวน มันได้ญาติกันเด้พี่น้องงวดนั่นก็แบบว่าญาติกันอ๋อแล้วต้องปักหมุดไหมคะ ปักหมุดบอกว่าให้อ่าหมายถึงว่ากติกาน่ะไหม
บอกพี่บอก
หมายถึงแคปหน้าจอ เดี๋ยวนะ
พี่บอกหลังหลัง
พิมพ์ให้หน่อยนะเดี๋ยวนะแป๊บนึงแคปหน้าจอ แคปหน้าจอพร้อมรหัสเหรอ แคปหน้าจอพร้อมรหัส แล้วก็
ส่งสลิป
เออ inbox ส่งสลิปมาได้เลย ส่งสลิปพร้อมโอนมาได้เลยนะคะ แชร์ให้แล้วสวัสดีค่ะ ขอบคุณค่ะ ขอบคุณพี่น้องหลาย ๆ ค่ะบ่ค่อยได้มีโอกาสมามาเล่นเพจพี่บันไดเพอเป็นเพจขายของเอาไว้ค่ะแบบ
จะสี่พันแล้วอ่ะ
โอ้ขายบ่ออกแล้ว เดี๋ยวมันจะมีผู้ซอยอยู่ให้เพิ่นวัดให้ถ้าเพื่อแบบว่าพี่น้องอยากรู้สัดส่วนของเสื้อผ้าส่วนมากมันเป็นเสื้อผ้าที่แบบว่า เอ่อใส่ครั้งหนึ่งสองครั้งนะคะ แล้วก็ไม่เคยใส่เลย จังใดสิใส่ได้ มันต้องมีแรงบันดาลใจเด้พี่น้อง
เราซื้อไปแล้วเห็นว่ามันตัวเล็กนี้เราก็ลดหุ่นใส่
เออใช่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 ซื้อไปแล้วเห็น
<laughs> ลดหุ่นใส่สิบอก
เห็นแบบเห็นแรงบันดาลใจ แล้วก็บางตัวก็มี story จะบอกเลยบางตัวก็มีที่ไปที่มา สมมุติว่าอย่างอย่างตัวนี้ขั้นพี่น้องเคยเห็นมันหยับในจังน้อยที่เขาบริมีเตาหลีดอันนี้ขั้นพี่น้องเคยเห็นใน YouTube พี่น้องสิ เพลงอ่าขอแค่รู้ข่าวนะคะ ที่แอนใช้ cover นี่ขั้นพี่น้องเปิดเข้าไปเบิ่งใน YouTube ก็สิเห็นเสือตัวนี้ เสือตัวเท่าๆ แล้วก็เฮ็ดหน้าเศร้าๆร้องเพลงอยู่
สี่พันแล้ว
ฮะอย่าเบิ่งหลายหลาย ตัวนี้น่ารัก อันนี้ก็จะเป็นเดรสนะคะ นี่ไม่เคยใส่เลย ราคาถูกๆ เอามาส่งต่อ เริ่มไปนี่คือแบบตื่นเต้นแท้เอาเลยเป็น